วัตถุประสงค์เราก็คืออยากให้ผู้เข้ารับการอบรมในรู้กฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายเรื่องการปกครองนะครับ การออกคำสั่งการอะไรต่างๆ โดยเฉพาะการบริหารครูนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือที่เรามีมาอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ที่มาจากอดีต รองสตงนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆและอีกอันหนึ่งที่เราจะได้ไปก็คือเรื่องของภัยจากไอ้พวก คอลเซ็นเตอร์ ต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็มีความประสงค์ว่าเราอยากให้ผู้เข้ารับการอบรมในปกติเราก็มาจังหวัดละห้าคน ที่ผมคัดเลือกมาก็มีรองผอเขต มีผอของเทคนิคนะครับ แล้วก็ผอของสามัญผอประถมอะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าราชการครูเราทุกสังกัดนะครับ เพราะว่าสกสคเราเนี่ยเราดูแลทุกสังกัดตั้งแต่มหาวิทยาลัยจนถึงเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นจากการที่แนะนำวิทยากรในครั้งนี้ ถ้าเรานำความรู้ตรงนี้ไปและไปปฏิบัติไปบริหารงานก็จะลดเรื่องของอัตราการฟ้องร้อง ความยุติธรรมความเป็นธรรมอะไรต่างๆ